เริ่มต้นคุณผู้ชมครับมีกรณีของคนขับรถแท็กซี่บอกว่าแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ปรากฏว่าถูกผู้โดยสารขับรถหนีหายไปนะครับตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวคนก่อเหตุ โดยเหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีจับภาพเหตุการณ์ช่วงที่คนร้ายเนี่ยขึ้นไปบนรถแท็กซี่ที่จอดอยู่หน้าห้องน้ำหลบหนีไปจากนั้นทางคนขับรถแท็กซี่ก็เดินออกมาจากห้องน้ำโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้ที่ปั๊มน้ำมันริมถนนสายสามศูนย์สี่ในพื้นที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่นะครับเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยขับแท็กซี่หนีหายไปเลยนะครับระหว่างที่โชเฟอร์เนี่ยแวะเข้าห้องน้ำคุณผู้ชมฮะ นายสมบัติโตแสวงก็ได้ไปแจ้งตำรวจที่สภ.บางคล้า ให้ตรวจสอบหลังจากถูกคนร้ายซึ่งเป็นผู้โดยสารที่ว่าจ้างรถแท็กซี่ของเขาเนี่ยเป็นรถโตโยต้ารุ่นอัลติสสีขาวชมพูหมายเลขทะเบียนททหารลจุฬาเจ็ดสี่สามกรุงเทพมหานคร โดยว่าจ้างมาจากแถวย่านหนองจอกกรุงเทพบอกว่าจะให้ไปส่งที่ตลาดโรงเกลือที่จังหวัดสระแก้วแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยขโมยเอารถของเขาไป นายสมบัติเล่าให้ฟังบอกว่า
บอกไม่เขาเขา
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถมาตามเส้นทางต่อมาคนร้ายได้ออกอุบายบอกว่าอยากจะขอลองขับรถหน่อย
นะครับแล้วก็ เขาก็พยายามจะให้ผมเข้าปั๊มให้ได้ ผมคือเติมก๊าซมา
แต่เขาไม่ยอมครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเพิ่งจะซื้อแล้วก็เพิ่งจะผ่อนค่างวดได้แค่งวดเดียว
ก็คือว่า เขาจะให้ผมเข้าปั๊มเอ็น จี วีตั้งแต่ เลยวัดสมานมาครับ ผมก็เลยบอกว่าผมเติมมาเต็มแล้ว
พอขับมาอีกสักพักปรากฏคนร้ายเนี่ยออกอุบายบอกว่าปวดท้องขอเข้าห้องน้ำหน่อย เป็นจังหวะที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ปวดปัสสาวะเหมือนกันก็เลยเลี้ยวรถเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับจากนั้นต่างคนต่างก็เดินลงจากรถเพื่อไปเข้าห้องน้ำ แต่ว่านายสมบัติเนี่ยพลาดตรงที่ว่าไม่ได้ดับเครื่องยนต์รถนะสตาร์ทรถทิ้งไว้นี่นะ ระหว่างที่เข้าห้องน้ำอยู่ปรากฏได้ยินเสียงรถเนี่ยเคลื่อนตัวออกไปเอะใจจึงรีบออกไปดูอ้าว รถเนี่ยถูกขโมยไปแล้วต่อหน้าต่อตาเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวฟังคนขับแท็กซี่หน่อยครับ
ขอขอผมขับด้วยบอกไม่เขาเขาขอเปลี่ยนไปขับเอง
อืม
มันแปลกๆนะครับแล้วก็ เขาก็พยายามจะให้ผมเข้าปั๊มให้ได้คือว่าผมผมคือเติมก๊าซมาหมดแล้วแล้วก็คือว่าเขาจะให้ผมเข้าปั๊ม เอ็น จี วี ตั้งแต่เลยวัดสมานมาครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมเติมมาเต็มแล้ว
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าขอขอเข้าห้องน้ำ
อือฮึ
เพื่อจะพักเข้าห้องน้ำแล้วก็สูบบุหรี่แต่ตัวเขาลงมาผมสังเกตเขาก็จะยืนแบบ
อืม
ยืนหันหลังให้ผมอย่างเงี้ยแหละแต่ผมลงมานี้ผมผมปวดเบาผมก็เลยเข้าห้องน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เข้าห้องน้ำแต่เอะใจไงผมว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีพอวิ่งมาเขาก็ม้วนรถออกไปแล้วครับตอนแรกผมว่าจะดับ
เดี๋ยวแล้ว
จะดับปุ๊บแล้วมันต้องสแกนบัตรรถตัวนี้คือมันใช้ใช้บัตรสแกน
แล้วที่นี่จากไหนให้บอกผมหน่อย
คือถ้ากดสตาร์ทปุ๊บเรามันจะมี
จากอู่รถ
smart card เพื่อแปะ
อ๋อตัวตัวคนขับไม่ได้ขับครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ตัว smart card ก็อยู่ในรถด้วยครับ ยังไงอะไรยังไงแล้ว
นี่นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะมีข่าวดีสำหรับตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะครับเพราะว่าทางตำรวจเนี่ย
เขาก็พยายาม
เห็นบอกว่าไปจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับโดยรถเนี่ยถูกขับไปถึงนู่นนะฮะอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ซึ่งทางตำรวจเนี่ยใช้วิธีการเช็คระบบ GPS ที่ติดตั้งอยู่ภายในรถนะครับแล้วก็ไปจับคนร้ายที่ก่อเหตุชื่อในปรีชายอมมินอายุ สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็นำตัวไปสอบสวนซึ่งเจ้าของรถแท็กซี่พอทราบข่าวว่าเนี่ยทางตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้ก็
ไม่ให้ตัวเข้าไปไหน
ตัวตัวเขาหนีหนีหนีขึ้นรถประจำทางแล้วแล้วทีมสืบอ่ะเขามีมีเบอร์คนขับ
ดีใจนะครับได้รถคืน
รถก็ไปเจอรถแล้วนะครับที่เขาเรียกอะไรนะตรงนั้นไอ้บ่อ
บ่อบ่อทองบ่อทองใช่ไหม
บ่อทองครับอยู่อยู่ในในไร่อ้อย
ครับ
คือจมเลนอยู่แล้วก็รถโดนถอดแบตเตอรี่โดนตัดสายเพื่อเพื่อตัดสัญญาณ GPS ครับแล้วก็เพราะว่าทางศูนย์ได้ตัด GPS ไปแล้วคนร้ายอ่าคนร้ายเอาเอาขับรถไม่ได้ แต่เขาก็คือรื้อของในรถหมดของมีค่าอะไรของเขาเอาไปหมดเลยแต่ คืออยู่อยู่ใน
แล้วแล้วตัวเข้าไปไหนฮะ
อ่าไม่รู้เลยครับมาแล้ว
ไม่ให้ตัวเข้าไปไหนหมายถึงว่าตอนนั้น
ตัวตัวเขาหนีหนีหนีขึ้นรถประจำทางแล้วแล้วทีมสืบอ่ะเขามีมีเบอร์คนขับ รถโดยสารนะฮะเขาก็เลยแจ้งมาว่าอยู่อยู่ตรง
อ่าฮะ
บ้านบึงหรืออะไรเนี่ยฮะเขาก็เขาก็เป็นอ่า
อ่าบ้าน
คนขับแท็กซี่เก่าเหมือนกัน
อืมก็
ที่ที่ผมได้คุยกับคุณแม่เขา
อืมฮึอืมฮึ
ใช่ครับก็เขาก็แบบคล้ายๆว่า น่าน่าจะแบบเรื่องปัญหาครอบครัวหรือเปล่าหรือว่าไม่ไม่มีหาหาเงินอะไรเงี้ยครับ อ่าไม่รู้เลยครับมาแล้ว
อ่า
ตัวเข้าไปไหน
ก็ถือว่า
ตัวเขาหนี หนีหนีขึ้น
ตามรถกลับมาได้ทันภายในวันเดียวนะครับก็โชคดีไป
รถประจำทางแล้วแล้วทีมสืบอ่ะเขามี
แต่เป็นบทเรียนอุทาหรณ์นะครับว่าจอดรถเข้าห้องน้ำ ดับเครื่องด้วย นี่นะครับอันนี้คนก่อเหตุ